วันวาเลนไทน์มีผักอะไรมาขายบ้าง เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
เพราะ อยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
หันมาละเราหน่อย